เปิดครัวครับทุกคน วันนี้นำเสนอเมนู ต้มปลานิลพร้อมกับพวงไข่ อันนี้น่าจะเป็นไข่ปลาตะเพียนนะครับ ผมซื้อมาต้มด้วยกัน เรามาเริ่มขั้นตอนการทำได้เลย ตั้งไฟค้างหม้อแล้วก็เติมน้ำใส่ตะไคร้ลงไป ต้นหอม ใบมะกรูด ข่า พริกสับหยาบๆ รากผักชี ปลานิลที่เราซื้อมาจากตลาดเขาบั้งมาให้แล้วใส่ลงไปตอนน้ำเดือด ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มปรุงรสกันได้เลย รสดี เกลือ กระเทียม ใส่ลงไป เติมด้วยผงชูรส ตามด้วยมะขามเปียก เพิ่มความหวานด้วยมะเขือเทศ คนเล็กน้อย อย่าคนเยอะนะครับ เดี๋ยวปลาจะเละ ได้ที่เรียบร้อยก็ใส่ผักลงไป พร้อมเสิร์ฟ เมนูง่ายๆ แต่อร่อย กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี ต้มปลานิลบวกพวงไข่ แซ่บๆครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ น่ากินมาก สดร้อนๆ ไปลองทำกันได้นะครับ เมนูนี้ทำง่าย อร่อยด้วย ไม่ต้องปรุงเยอะ เราจะได้ความหวานจากปลากับมะเขือเทศ แซ่บๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ